คุณจำไว้เลยนะครับว่าการที่เรากล้าเป็นคนที่จะปฏิเสธคน เราจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็เคารพ การที่เราไม่ปฏิเสธใครเลยแม้แต่คนเดียว สุดท้ายจะไม่มีใครเคารพเรา ถ้าวันนี้เนี่ยการให้ความช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราเกิดความลำบาก แบบนี้มันไม่ได้บุญนะครับ การได้บุญหมายถึงความสบายใจ เราสบายใจนะครับ ผู้ได้รับสบายใจ หากว่าเราให้เขาแล้วเราเกิดความไม่สบายใจ เกิดเป็นทุกข์แบบนี้ก็ไม่ถือว่าได้บุญนะครับ การที่ใครสักคนหนึ่งให้ความช่วยเหลือคนอีกคนหนึ่งแล้วกลายเป็นผู้ประสบภัย แบบนี้คุณต้องปฏิเสธให้ไว การปฏิเสธมันอาจจะทำร้ายจิตใจ แต่มันจะกลายเป็นว่าคุณจะสบายใจนะครับ อย่างน้อยเนี่ยบุญมันเกิดขึ้นกับตัวเอง เราอย่าไปกังวลเลยครับว่าชีวิตเขาจะอยู่ยังไง เราอย่าไปกังวลเลยว่าเขาน่าสงสารและลำบากมากแค่ไหนนะครับ เอาตรงๆนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของเขาว่าเขาเนี่ยจะจัดการกับชีวิตยังไงของเขาต่อ เมื่อเรื่องมันเป็นเรื่องของเขา เราอาจจะเก็บเอามาใส่ใจ และถ้าเราคิดพอประมาณ แล้วเราก็วางมันลงไป ไอ้ความทุกข์ที่เป็นความกังวลนั้นมันก็จะหายไป ส่วนเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดใจอะไรเลยด้วยซ้ำ เขาอาจจะถูกปฏิเสธมาแล้วเป็นร้อยๆครั้ง เขาก็จะมุ่งหน้าหาวิธีการของเขาต่อไป ส่วนเราต่างหากครับ หลังจากที่เราปฏิเสธคนแล้วเนี่ย เราต้องรีบวางลงให้ได้ แล้วอย่าไปตัดรำคาญด้วยการจ่ายไป นอกจากมันจะไม่เกิดผลดีอะไร คุณไม่ได้บุญไม่พอ มันจะกลายเป็นทุกข์อีกด้วย ดีไม่ดีนะครับ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ สมมติแฟนคุณรู้ขึ้นมาว่าคุณเอาเงินไปช่วยคนอื่น โดยไม่จำเป็น โดยไม่ปรึกษาเนี่ย มีปัญหาหรือยัง มีปัญหาแล้ว ดังนั้นครับ การเดินทางสายกลาง คิดเสียว่ามันเป็นกรรมใครกรรมมัน วันนี้เราอาจจะรู้สึกไม่ดีที่ปฏิเสธเขานะครับ แต่วันหน้าเขาเองก็จะลืมมันไป คุณเองก็จะลืมมันไป ต่างคนต่างใช้ชีวิตของเราต่อไปนะครับ รู้จักปฏิเสธคน แล้วเราจะเป็นคนที่ใครๆก็เคารพ เดินทางสายกลางนะครับ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ และไม่ทำตัวเป็นฮีโร่ เป็นเตี้ยอุ้มค่อม ตัวเองก็ยังเอาไม่รอด แล้วจะไปช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำนะครับ